มาต่อกันดีกว่านะจ๊ะกับคม recap ของเราครั้งที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของคุณแม่นางเอกดังที่โยงไปที่คุณแม่ของสาวพิมพิมประภานางเอกคนสวยจ้ะที่ล่าสุดเนี่ยลูกสาวอย่างคุณพิมพิมประภานะฮะก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังคุณแม่เนี่ยโพสต์เดือด เคลื่อนไหวข้อความว่าอะไรติดตามกันเลยจ้ะกับคม recap จ้า ล่าสุดทุกคนสาวพิมเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากถูกโยงโดนแม่พิมเดือดฟาดกลาง Facebook ประกาศตัดขาดชาติหน้าอย่าได้เจอกันอีกพร้อมท้าโชว์ statement ที่อ้างว่าปลดหนี้ให้แม่โดยก่อนหน้านี้เนี่ยสาวพิมเคยให้สัมภาษณ์นะทุกคนว่าช่วยที่บ้านใช้หนี้จนไม่เหลือเงินไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมและเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละสาวพิมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกผ่านทาง Instagram หลังประเด็นดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นด้วยการโพสต์ภาพนกที่บินอยู่บนท้องฟ้าพร้อมข้อความว่า Time heals เวลาจะช่วยเยียวยาฉันโดยมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายทุกคนก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะว่าความเคลื่อนไหวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปว่าคุณแม่ของสาวพิมพ์นั้นจะออกมาเคลื่อนไหวหรือพูดอะไรหรือไม่หรือว่าสาวพิมพ์เองนะฮะจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือเปล่ากับประเด็นนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ